นี่คือเบื้องหลังของการจัดอบรมออนไลน์ที่โรงเรียนครูอ้ายค่ะ เป็นการจัดอบรมออนไลน์ภายใต้ศูนย์ เอส ซี อี ซี ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนวังทองพิทยาคมค่ะ ซึ่งก่อนจะถึงวันอบรมจริง ก็จะต้องมีการเตรียมระบบก่อน ซึ่งครูอ้ายก็ไม่เคยคิดไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่า การที่เราเคยเข้ารับการอบรมผ่านรูปแบบออนไลน์ที่ผ่านมา ทีมงานหลังบ้านจะต้องเตรียมอะไรมากมายขนาดนี้เลยค่ะ ซึ่งครูอ้ายจะบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเหมือนการที่เราเปิดไลฟ์ใน TikTok เลยค่ะครูอ้ายให้ดูความอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ที่จะต้องเตรียมของมันต้องมีก่อนค่ะ คือเยอะมากไม่ว่าจะเป็นฉากเอยเครื่องคอมพิวเตอร์เอยไฟเอยไมค์อะไรต่างๆ เอยคือเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ซึ่งเหนือสิ่งอื่นใดหากแต่เรามีอุปกรณ์เหล่านี้แล้ว แต่ถ้าเราขาดคุณครูพี่เอฟคุณครูพี่จ๋าคุณครูคอมคนเก่งของเราไปนะคะ ก็คงไม่สามารถที่จะหล่อหลอมทุกอย่างออกมาเป็นระบบออนไลน์แบบนี้ได้ค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ยกย่องความเก่งให้กับคุณครูคอม ผู้ช่วยแล้วก็ทีมงานไปเต็มๆเลยค่ะ ซึ่งกว่าที่ทีมงานจะติดตั้งระบบก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ ทดสอบระบบภาพ ทดสอบระบบเสียง ซึ่งแน่นอนค่ะก็จะต้องมีการซักซ้อมกันก่อนวันจริง งานนี้ไม่ใหญ่แน่นะวิ ก็ตามที่เห็นเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร ซึ่งหน้าที่อันใหญ่หลวงของครูอ้ายในครั้งนี้ก็คือการเป็นวิทยากรอบรมนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรูปแบบออนไลน์ เป็นวิทยากรในนามศูนย์ที่จะอบรมให้ความรู้คุณครูภายนอกโรงเรียน ฝากส่งกำลังแรงใจให้ครูอ้ายด้วยนะคะทุกคน